ครับ
เอ่อมาจินจังตั้งชื่อเอ่อคอนเทนต์นี้ว่า Silent Hill F กลับมาอะไรนะกลับมาเซิร์ฟซอฟต์พาวเวอร์ญี่ปุ่นแล้วมันจะ
อืม อืมอืม
ไปโกอินเตอร์ได้หรือ
อืม
อืมประมาณนี้ใช่ป่ะมาจินจัง
อ่ะก็ตอนนั้นจะใช่แต่ว่าซึ่งผมรู้สึกว่ามันแบบเออผมผมเลยในไอ้อะไรนะพื้นที่จำกัดของหน้าปกเนี่ยมันมีแค่ว่าแบบ
เออ
มันใส่คำได้ไม่ยาวผมก็เลยแบบว่าเออไอ้ Silent Hill กับ
เออแต่ก็จับประเด็นได้ดีเพราะผมไม่ได้จับประเด็นขนาดนี้ <laughs> แต่มาจินจังเสริมได้ดีเพราะมาจินจังน่าจะสงสัยว่า
Soft Power ญี่ปุ่นแล้วกัน อ่าอ่า
Silent Hill ในภาพจำของมาจินจังแน่นอนฝรั่ง
อืม
เกิดที่อเมริกา
อืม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 
เออว่าภาคนี้ทำไมมันญี่ปุ่นจ๋าขนาดนี้
อ่า
และจะไม่มีปัญหากับแฟนเก่าเหรอจะไม่มีปัญหากับภาพจำของแฟรนไชส์เหรอจะไม่มีปัญหากับภาพรวมเหรอ
อืม
อ่าซึ่งจริงๆไม่มีใครกล่าวเอาไว้แต่เราจะมาคุยกันเองเราจะมาวิเคราะห์กันเองว่า Silent Hill F เนี่ย
อืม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 
จริงๆมันกะจับกลุ่มใหม่ไหมมันยังแคร์กลุ่มตลาดเก่าอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมไปค้นมาจากบทสัมภาษณ์เร็วๆนี้แหละ
อืมอืมอืม อืม
ว่าเขามอง Silent Hill F เป็นยังไง
โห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 
ก็ตามภาพเลยอย่างแรก เรื่องแฟรนไชส์ภาพรวมไม่น่าห่วง เพราะว่าผู้กำกับก็คือคนที่ทำภาคสองแล้วพวกคุณชอบกันนั่นแหละภาคสองรีเมค ก็คือคุณโมโตอิอุคาโมโตะเขาจริงๆเขาเป็น key man ของ Nintendo มาก่อนเขาเป็น key man ของ Pikmin อาจจะฟังแล้วแปลกๆ Pikmin มาจิจังอยู่ญี่ปุ่นก็รู้ว่า
โห โหโหโห
Pikmin มันหลอนประสาทเด็กที่ญี่ปุ่นขนาดไหน
อื
<laughs> แต่คำว่าหลอนประสาทเลยนะมาจิจังพอจะเล่าได้ไหมจริงๆ
ม
Pikmin ดังมากในญี่ปุ่นแบบแปลกๆนะโดยเฉพาะเด็กๆมันน่ารักมั้ง
มั้งนะผมคือผมอะผมผมไม่ได้ไม่ได้อินกับมันก็เลยแบบว่า
เออ ใช่
หรือวะอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
แต่เคยเห็นเด็กร้องเพลงใช่ป่ะเคยเห็นเด็กเด็กร้องเพลง
เออ
Pikmin อยู่ใช่ป่ะ เออมันหลอนเออมัน
เออมันเห็นในเน็ตมั้ง อืม
เออนั่นแหละมันเพลงมันหลอนประสาทขนาดนั้นแหละแต่เขาเป็น key man ของ Nintendo มาก่อนแล้วก็มารับมอบงานเป็นคนที่ฟื้นแฟรนไชส์
อืม
Silent Hill
อืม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 
อาจจะแปลกๆหน่อยกับ short message แต่ว่า Silent Hill สอง Remake ก็เอ่อพิสูจน์ฝีมือเขาแล้วว่าเขามีคนนี้อยู่คู่แฟรนไชส์ Silent Hill มาอย่างยาวนานตั้งแต่ภาคแรกสุดเลยตั้งแต่ภาคแรกเพลงหนึ่งนู่นน่ะมาจริงจังเขาเป็นคนทำเพลงมาตลอดเลย
อืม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  โอ้ อืม
ยืนยาวมาก็คิดดู Silent Hill หนึ่งเพลงหนึ่งนี่มันกี่ปีแล้วละปัจจุบันนี้ยังมานั่งทำเพลงให้กับ Silent Hill ภาค F อยู่เลย
อืมนะ
เออเพราะฉะนั้นมีสองคนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วก็มาเสริมทัพด้วยคุณริวคิชิศูนย์เจ็ด ขวัญใจหลายๆคน ไม่รู้ดิศูนย์เจ็ดนี่ก็เรียกนานะนะไม่ได้เรียกศูนย์เจ็ดแล้วกันง่ายๆคุณริวคิชิศูนย์เจ็ดก็คือผู้แต่งฮิกุราชิ
เชี่ยคือยังนึกถึงตอนที่แบบว่าเขาทำฮิคุราชิตอนแรกที่บอกเอ้ยมันเป็นแบบไม่ธุรกิจครอบครัวทำกันในบ้านอะไรอย่างงี้ง่ายๆเนี่ยตอนนี้ดูดูโอ้โห
เออ ตอนนี้ โอ้โหดูดิทำ
มาดเสียอย่างเท่
แฟรนไชส์ Silent Hill แล้วนะเออ
เออนะ
ซึ่งเขาเป็นแฟนเกม Silent Hill
อืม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 
หลายอยู่แล้วอ่าก็เอ่อประมาณว่าไงนะเขามีการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ทำ
อืม
สดุดี Silent Hill ด้วยที่ โฮตารุบิโนะโทโมรุโคโรนิอ่าเป็นซีรีส์โคโรนิเหมือนกัน
โอ้นะ
แต่ถ้าเกิดใครหลายคนที่อ่านมาแล้วผมไปนั่งอ่านมาเขาบอกว่า
อืม
เรื่องนี้คารวะ Silent Hill แต่ผมอ่านแล้วเขาคารวะเกม horror ของญี่ปุ่นนั่นแหละ
อืม
ไปหมดเลย Silent Hill Fatal Frame Ju-On อะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็คือเขาเล่นอ่าเขาเล่นเกมเยอะแล้วกันเขาเล่นเกมเยอะพอที่จะมาแต่งเรื่องให้พวกนี้ได้ อ่ะประมาณนี้ก็คือไม่ได้เลือกมาอย่างตัวตัว
อืม อืมอืมอืม
อย่างที่สองก็คือชื่อเสียงของคุณริวคิชิศูนย์เจ็ดใครยังไม่เคยเห็นหน้าคุณริวคิชิรู้สึกเนี่ยก็คือคนกลางแล้ว
นะ
หน้าเต็มๆก็อยู่ภาพต่อไป
อ่ะ
อืมใครไม่เคยเห็นหน้าคุณริวคิชิก็คือคุณลุงคนนี้เมื่อสิบปีก่อนอาจจะไม่ใช่คุณลุงอย่างนี้ก็ได้อาจจะยังหนุ่มอยู่
อันนี้ อืมอืมอืม
<laughs> ซึ่งแน่นอนว่าดังระเบิดจากเอ่อฮิกุราชิก็จริง
ครับ
แต่หลายคนบอกโอ้โหฮิกุราชิมันเป็นกับอ่าอุมิเนโกะมันเป็นเรื่องสิบปีมาแล้ว ทำไมเพิ่งมาขุดมาตอนนี้สำหรับแฟนๆที่ไม่ได้อยู่ในญี่ปุ่นอาจจะ อ่าร้างลากับคุณริวคิชิไปนาน
อืมอืมอืม
แต่คุณริวคิชิอ่ะไม่เคยร้างผลงานนะตลอดสิบปีมานี้เขามีผลงานอยู่ตลอดแต่เราอาจจะไม่คุ้นเท่านั้นเอง
อืมอืม
และขอบอกว่าดุ ผลงานที่เราอาจจะไม่เห็นเนี่ยดุกว่าฮิกุราชิเยอะ
อืม อืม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 
ซึ่งผมขอไม่ spoil แล้วกันแล้วก็ผมกลัว spoil แล้ว น่ากลัวขนาดไหนผมกลัวพูดแล้วคลิปเหลือง
ชี้ อืม
อืม
นะ
ปาจิจังเคยฟังผมบ่นไปแล้วน่าจะเข้าใจถึงความหมายแต่ริวคิชิ
อ๋อใช่ใช่ใช่คุณคุณละคุณคุณแล้วว่าแกแบบ
ดุมาก เออนั่นแหละดุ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 จริงก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องความดุความเผ็ดประเด็นคือเขาจะเข้ากับ Silent Hill ขนาดไหนก็นั่นเอง
อืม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 
อ่ะอันนี้คืออย่างที่สอง
ครับ
อย่างที่สาม การดีไซน์ที่ยังมี ref หลายๆอย่าง ที่เป็นบันดาลใจมาจากหนังสยองขวัญหลายๆเรื่องอยู่
อ่า
อย่างภาพข้างหลังอ่ะที่มาจิจังพูดมาจิจังจำได้ป่ะที่เราพูดถึง Silent Hill f ครั้งแรกที่เป็น trailer แรกเลย
อืมอืมอืม
มาจิจังพูดว่าเฮ้ยเหมือนมิซอมมาเลยว่ะ
อ่ะ ซึ่งก็
เขาออกมายอมรับแล้ว ภาพนั้นมาจิจังทายถูกยอมรับในบทสัมภาษณ์ว่านี่แหละเนี่ยก็คือ
เฮ้ย
ผมเห็นว่ามันสวยดีและผมอยากจะถ่ายทอดความสวยงามที่มันน่ากลัวอย่างนี้ผมเลยถ่ายทอดจากมิซอมมามา
เอะ โอ้ยนี่หนังหนังหนังมันเจ๋งมากนะเว้ยมิซอมมาเนี่ยแต่ก็ คือคือตอนคือเป็นมันเป็นหนังที่แบบว่ามันเอา ความเนี่ย มันมันคือเป็นหนังที่แบบเอาอย่างนี้คนคนจะรู้สึกว่ามันสยองหรือไม่สยองเนี่ยผมว่านี่แล้วแต่คนแต่ผมคิดว่ามันต้องสิ่งที่มันทำงานกับทุกคนแน่นอนเลยคือ visual ต่างๆหรือแบบ คุณจะต้องติดตากับเนี่ยภาพแบบเอ่อตัวเอกหญิงที่มาพร้อมกับชุดดอกไม้จนล้นจออะไรเงี้ยมันจะต้องมีความแบบ ภาพจำบางอย่างที่มันไม่ซ้ำกับเรื่องอื่น อยู่
อืม
จากเรื่องนี้เกิดขึ้น นั่นแหละ
ใช่
นะครับ
แล้วไม่รู้มาจิจังเห็นที่เป็น เอ่อเป็นเป็นเหมือนกับเป็น วิญญาณผู้หญิงในศาลเจ้าอ่ะ
อืมอืมอืม
เอ่อที่มีเข็มเยอะๆที่หัว
อ่าคุ้นๆอยู่ว่าไง
เอ่อนึกถึงพินเฮดไหม เฮลเรเซอร์
ก็ก็ก็ใช่อยู่นะก็คิดว่าใช่อยู่นะ
ใช่ที่ผมไม่ลงภาพเพราะผมมั่นใจว่าเอาภาพมาลงคลิปเหลืองชัวร์
<laughs> เออป้องกันไว้นะ
เออ ป้องกันไว้แต่ภาพนี้ก็เกี่ยวแล้วแหละแต่ว่าแต่ว่าจริงๆอ่ะผมมีดีไซน์หลายอย่างที่มีความเป็นสากล
อืมอืม อืม
เออก็คือรวมคือไม่ได้ตั้งใจว่าพอญี่ปุ่นแล้วกูจะเอาญี่ปุ่นอย่างเดียวกูจะเอาแต่โยไคจะเอาขบวนร้อยอสูรจะเอาตำนานเมืองของญี่ปุ่นมาอย่างเดียว
เออเออเออ อืมอืม
อ่าเออชิบหายเผลอเอาภาพนี้เลยนี่แหละ
โอเคอันนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อันนี้ได้อยู่
นี่แหละเนี่ยเห็นไหม แต่คล้ายๆนะ เออเออแต่คล้ายๆ Pinhead นะ
ก็ชวน จะว่าให้รู้สึกก็ได้แต่ว่าผมผมไปนึกถึงแบบพวกมงกุฎพระอาทิตย์แบบพวกเพแกนในตะวันตกหน่อยๆหรือ
เออ อ๋อ อ๋อโอเค
แต่ของญี่ปุ่นเองมันก็มีนะไอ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 ออร่าแบบเนี้ยออร่าบนหัวอย่างเงี้ยในทางแบบสัญลักษณ์ทางศาสนาอะไรเงี้ยก็มีอยู่อืม
อืมใช่ อ่าใช่แล้วก็ต่อไปมาจิจังไม่รู้ว่ารู้หรือยังเกมนี้ไม่มีอาวุธ projectile
ไม่มีอาวุธขว้างอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีปืน
อ๋อไม่มีปืน
อย่าง Silent Hill สองอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย Silent Hill สองอ่ะก็ยังมีปกติ Silent Hill ทุกภาคอ่ะจะมีอาวุธยิง
อืม
ขนาดพระเอกเป็นทหารนักชกจะมีอาวุธยิงเลย
อืม
ภาคนี้ตัดทิ้งหมด อาวุธ melee ล้วน
อ้าวไอเนี่ยเงา
ๆอ่าได้ อืมหรือเป็นนั่นหรือเออนะเป็นพวกถ้าเกิดใครเห็นเอ่อ trailer แล้วก็สู้ด้วยอาวุธนั่นแหละอาวุธที่แบบหาได้หยิบได้พวกไม้อะไรพวกเนี้ย
นะ
จนหลายคนแซวว่าแม่ง Silent Hill จะเป็น Souls-like เหรอวะ
เออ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 นะ
เออ
อืม
แต่ก็ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปก็คือมันมันก็ไม่เหมือน Souls ได้
อืม
อืมอืมก็ต้องรอดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งอ่ะไม่รู้มาจริงจังเห็นตัวที่เป็นฉากสู้ได้ยัง
เออผมดูผมดูที่แบบที่เขาแซวว่าเฮ้ยมันจะเป็น Souls-like ไหมอะไรเงี้ยผมว่า
อืมอืม
ผมผมก็กลัวๆนิดหน่อยเพราะว่าเออ คือผมมีความรู้สึกว่าผมผมเริ่มเอียนเอียนเกมที่มันแบบ ที่อะไรต้องแบบคอนอะไรนะ
อืม
กิมมิกมันต้อง parry เรื่องอะไรเงี้ย ไม่
นี่เราจะไม่เห็นไม่รู้ดิไปไม่เห็น
อะไรอย่างงี้ไหมอะไรเงี้ย
parry ยังไม่แน่ใจแต่ว่าที่เป็นจริงๆอ่ะผมว่า Silent Hill สอง Remake อ่ะ
เออ
ผมว่าเขาก็อยากจะตัดอาวุธปืนเหมือนกัน <laughs> มันง่าย
ใช่ก็ใช่แหละอืม
คือคือ Silent Hill สองวิธีเล็งมันคือไบโอภาคแรกเลยเว้ยคือกดแค่เล็งมันเล็งอัตโนมัติเลย
อ่า อ่าฮะฮะฮะ
ซึ่งมันทำให้เกมง่ายมันไม่สนุก
อ๋อ
เออซึ่งผมผมมั่นใจว่าที่เขาตัดอาวุธ projectile ออกไปเพราะว่ามันมันมันทำให้ไม่ไม่ไม่น่ากลัว
อืม อืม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 
เออแต่ก็ต้องยอมรับว่าเออปกติ Silent Hill เนี่ยเป็นเกมที่คนเล่นซ้ำกันน้อย
อืม
เพราะมันเป็นเกม narrative มันเป็นเกมเล่าเรื่อง
อืมอืม
เออไม่ค่อยเน้นฉากสู้แบบไม่ใช่เหมือน Resident Evil ที่คุณเล่นแบบโชว์แบบเออ Resident Evil สี่อ่ะ remake อ่ะที่เล่นกันหลายๆรอบอ่ะเล่นโชว์เทพอ่ะเล่นเอา
อืม
speedrun อ่ะ
เออ
เออแต่ Silent Hill สองมันไม่มีใคร speed speedrun แล้วมันไม่ใช่โชว์เทพอ่ะมันจะเป็นการหนีอย่างเดียวซะเยอะ
เนาะเนาะอืม
เออแล้วเกมมันไม่ได้เน้นระบบการต่อสู้ขนาดนั้นไงมันเลยไม่ค่อยน่า replay เท่าไหร่
อืมอืมอืม
เออคราวนี้ก็คือเอาใจเด็กรุ่นใหม่หน่อยเน้นเน้นระบบการต่อสู้หน่อยนึงให้มันดูเป็นเกมแอคชั่นมากขึ้น
อืมอืม
ตามแนวโน้มโลกเออ ไม่ใช่ว่าจะมาเป็น sound novel แบบคนญี่ปุ่นชอบอย่างเดียวต้องยอมรับว่าคนญี่ปุ่นชอบ sound novel มากแต่ว่าฝรั่งไม่รู้เป็นไงนะ
เนาะ อื
<coughs> อ่า
มอืมก็ก็ก็รอดูอ่ะอืม
อ่าสามจริงๆเนี่ยผมเรียงภาพผิดไอ้ภาพที่เป็นบ้านใช่ปะเนี่ยภาพต่อไปอ่ะเออ
อืม อ่า อ่า
นึกถึงจุนจิอิโต้ป่ะภาพ
เออ ก็ไอ้เชี่ยมันมีอยู่มันมีอยู่แบบไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้มันจะมีเรื่องเรื่องเรื่องมังงะเรื่องหนึ่งที่มันแบบ
มีกลิ่นจุนจิอยู่เนาะ
บ้านแม่ง งอกงอกลากงอกอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่อ่ะมันมีอยู่มันมีอยู่อืม
เออเออ <coughs> ก็นั่นแหละก็คือจุนจิอิโต้เขาก็ดังในระดับโลกใช่ปะเขาก็พยายามดูก็คือไม่ได้กะว่าคือไอ้ดีไซน์แบบเนี้ยคนญี่ปุ่นที่ดังๆอาจจะรู้จักกันเองเยอะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ใช้ไงก็มาเลือกใช้แบบคนที่แบบเออนะคนดูแบบว่าเฮ้ยนี่มันคล้ายจุนจิอิโต้เลยนี่หว่าอะไรเงี้ย
อืม
อะไรประมาณนี้แล้วก็ส่วนเรื่องเอ่อ Silent Hill ที่อันนี้คนพูดกันเยอะว่าทำไม มาอยู่ที่ญี่ปุ่น
อืม
แต่เขาก็มีการทางโคนามิก็ถามกลับไปว่า Silent Hill อ่ะโดย origin อ่ะถึงจะฝรั่งอย่างเงี้ยจริงๆคนญี่ปุ่นที่คิดอ่ะคนญี่ปุ่นล้วน
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เกมหลังๆอ่ะมันฝรั่งไปหรือเปล่าที่ควรจะถาม
ยังไงนะ
อ่ะก็คือจริงๆ Silent Hill ไม่รู้หลายคนคงรู้แล้ว Silent Hill แต่ภาคหนึ่งมาเนี่ย
อืม
เออเป็นคนญี่ปุ่นคิดหมดเลยเป็นเป็นคอนเซ็ปต์ของคนญี่ปุ่นล้วนๆแต่ดูถูกมองว่าเป็นเกมฝรั่งเพราะมันฝรั่งจ๋าณขนาดเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
เออนั่นแหละแต่แทน ทำไมไม่คิดกลับกันว่าในเมื่อเป็นคนญี่ปุ่นสร้างอะถ้าเกิดทำ Silent Hill แบบญี่ปุ่นอะมันน่าจะเหมาะกว่าไม่ใช่เหรอ เพราะคนญี่ปุ่นคิดอะ อาจจะงงๆหน่อยแต่เข้าใจที่พูดปะ
อ่า
ใช่ไหม
ก็นิดนิดนะ
อืม
แต่ว่า ผมว่ามันก็มันมันยังไงอะคือพอดูเราอยู่ใน position ของงานทำงานสายเนี้ยเรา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 เลยจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยถ้าถ้าถ้าอยากทำก็ทำได้นะอะไรเงี้ยเออมันจะเป็นแบบนั้นไงเราก็เลยแบบไม่ค่อยมีความ
อ่า อืม แต่อาจจะดูเสี่ยงๆหน่อยเออ
เออ เราอาจจะแค่ไม่รู้สึกแบบว่าเออทำไมวะคนประเทศนี้จะต้องทำแบบนั้นคนประเทศนั้นจะต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยสำหรับสำหรับฝั่ง
อืม
ครีเอทีฟมันมันมันไม่จำเป็นต้องมาซีเรียสเรื่องพวกนั้นไงเออ
อืม ใช่ไงแต่แฟนไม่เหมือนกันไงอย่างมาจินจังเขาต้องรู้อยู่แล้วอ่ะอย่างเอายกตัวอย่างแบบอ่าตะกี้นี้โคจิมะก็ได้มาเปลี่ยนจากเอ่อ
อ่า อ่า
Metal Gear มาเป็นเกมอย่างเงี้ยเกม Death Stranding อย่างเงี้ย
อืม
ก็โดนคอนคอร์ดใช่ป่ะไอ้อย่างเงี้ยก็จริงๆก็มีเสียงแปลกๆมาจากแฟนๆ Silent Hill เหมือนกันว่าเอ้ยทำไมมาญี่ปุ่นจ๋ายังยังจะเป็น Silent Hill อยู่ไหม
อ่า
อ่านั่นแหละแต่เขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าเออเขาก็คิดอยู่ว่า Silent Hill ต้องมาประเมินก่อนว่าอะไรที่ทำให้ Silent Hill ยังเป็น Silent Hill อยู่ก็คือว่าเกิดในญี่ปุ่นก็จริงแต่ต้องพยายามให้มันบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันยังเป็น
อืม
Silent Hill อยู่นะ และแน่นอนว่า Silent Hill เนี่ยคืออย่างที่ตะกี้ที่ผมพูดเนี่ยมันก็ต้องเน้นในเรื่องของจิตวิทยาไม่ใช่เน้นของระบบการต่อสู้เยอะไปแบบ
อืม
ถ้าเกิดเน้นต่อสู้เยอะเกินไปมันจะกลายเป็น Resident Evil ใช่ปะ
อืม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 
เออฉะนั้นมันก็ต้องมันไปทางจิตวิทยาเน้นเรื่องไหนนะอะไรที่มัน disturb จิตใจอ่ะ องค์ประกอบพวกนี้ที่ทำให้คนยังรู้สึกว่ามันเป็น
ก็ อืม
Silent Hill อยู่ยังไม่ใช่ Resident Evil
อ่า
อ่าอะไรประมาณนี้ก็ต้องรอดูตอนออกเพราะว่าที่เขาพูดได้แค่นี้เพราะมันยัง spoil ไม่ได้
เนาะก็นั่นสิเนาะนั่นสิเนาะ
เออก็รอดูเอ่อเนื้อเรื่องอีกทีหนึ่ง
อืม
และก็อย่างสุดท้ายคือเขาหวังจะให้เกมภาคนี้เป็น entry point ของคนที่ไม่รู้จัก Silent Hill มาก่อนเลย
อืม
เป็นปัญหาของแฟรนไชส์เก่าแก่ทุกแฟรนไชส์
อืมอืมอืม
ว่าจะต้อนคนใหม่เข้ามายังไง เราพูดกันบ่อยๆมากถึงกันดั้ม
อืม
ว่ากันทำไมกันดั้มต้องเปลี่ยนทำไมกันดั้มต้องไป Wish for Mercury ถึงแม้มันจะกลับมาเป็นไอ้นี่อ่ะคุณอันโนะมาสดุดีของเก่าอีกทีก็เถอะ
เนาะ
แต่ก็มี Wish for Mercury แล้วใช่ไหมอันนั้นเขาก็หวังให้เป็น entry point ของกันดั้มไอ้ภาคเนี้ยเขาก็หวังว่าให้เป็น entry point ของคนที่ไม่เคยเล่น Silent Hill มาก่อนกัน
อืม
อืม
อ่ะจริงๆผมมองกลับมองอีกแบบหนึ่งด้วยซ้ำนะที่มันเป็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
อืมว่า
คือผมรู้สึกว่าทั้งโลกชื่นชอบอะไรที่มันเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่แล้วอะ
อืมอืม
เออมันกลับคือเรามองว่ามันโอเคมันรสชาติมันจะได้ออกไปในแบบที่มันไม่มันไม่ใช่สากล ฝรั่งสากลแบบ
อืม
Silent Hill เดิมแต่ผมมองว่าไอเนี่ย
อืม
มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นญี่ปุ่นน่ะ โตริอิบ้านเมืองญี่ปุ่นต่างจังชนบทไอเนี่ยแบบชุดมิโกะจิ้งจอก
อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทั่วโลกทั่วโลกยอมรับแล้วระดับหนึ่งอะ
เออ อืม อืม
ผมมองว่ามันมันมีมันมี value ทาง marketing ที่มันไม่ได้แบบว่าอะไรนะจากฝรั่งจาก Silent Hill ฝรั่งมาญี่ปุ่นแล้วมันจะดู niche กว่าเดิมอะ ผมมองว่ามันเป็นเป็นตลาดมันเป็นตลาดที่กว้างเหมือนเหมือนกันอะแต่มันแค่แบบเปลี่ยนสลับ
เออ
way มามาเล่นท่านี้ดูอะไรเงี้ย เออ
อ่า
โดยใช้โดยใช้สิ่งที่ เกมญี่ปุ่นอ่าเรียกว่าคนญี่ปุ่นเข้มแข็งเรื่องนี้อยู่แล้วคือเรื่อง culture และ soft power ของเขาอะมันมันดู
อืม อืม
มันดูเหมือนว่า
มันเห็นพูดผี
เออเออมันมันแล้วใช่แล้วแต่มันมันเหมือนอะไรนะถ้าในแง่ของ
อืม
การสร้างผลงานขึ้นมาคือนี่คือเขาใช้อาวุธคู่กายของคนญี่ปุ่นชิ้นหนึ่งออกมาอย่าง
อ๋อ เออวิเคราะห์ได้ดีแฮะอืม
อย่าง อย่างได้น่าสนใจอะว่าเอ้ยมันมันโอเคอะเออ ดังนั้นมันผมที่ว่าการที่ Silent Hill เลือก way มาญี่ปุ่นอะมันไม่ใช่เลือกทางว่าเอ้ยเนี่ยเราจะไปตลาดแคบลงไหมไม่ไม่ไม่ผมมองว่านี่คือ อะไรนะการเลี้ยวมาเล่นอีกท่าหนึ่งเฉยๆเออ
อืม อ่า นั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลว่าอันนี้ก็เป็นคอนเทนต์มโนทั้งหมดว่า
อืม
Silent Hill F มันยังไม่ทิ้งตลาดโลกหรอกแต่มันเล่นท่าอื่นที่มาจิจังพูดแหละ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ different approach
ใช่แล้ว
ไม่อยากคืออยากจะทำอะไรที่มันมากขึ้นแต่ไม่อยาก more of the same
เนาะ
เออ
แล้วเรากลับกันนะคุณคุณจินตนาการดูกลับกันเว้ยเห็นป่ะเวลาเวลาฝรั่งทำเกมที่เป็นฉากญี่ปุ่นอะ ชาวทั่วโลกก็จะต้องแบบก็ต้องจับไปไอ้เชี่ยว่าเฮ้ยถูกต้องเปล่าวะไอ้เวท
เออ
ตามตามแบบอะไรนะศิลปะถูกต้องเปล่าศึกษาดีเปล่า reference ดีเปล่าทำด้วยความเคารพเปล่าอะไรเงี้ยถูกป่ะแต่พอแต่แต่
อืม
แต่เอ่อพอคนญี่ปุ่นทำเองด้วยเป็น culture ตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่า
อืม
เขาเขาอะไรนะเขาสามารถเล่นสิ่งเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่อ่ะผมว่ามันมันเป็นท่วงท่าอีกแบบหนึ่งที่ เราว่าเราว่าน่าเราเราว่าเราน่า น่าคาดหวังมันได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
วันนี้ทั้งหมดก็คือว่า Silent Hill F อ่าใช้ Soft Power สู่หนทางใหม่ในตลาดโลก ไม่ทิ้งหรอกประมาณนี้แหละครับผม
เออ